เป็นปกติหวานเป็นปกติมันก็มีไม่กี่คนที่เราจะเต้นด้วยใช่ไหมมีเพื่อนมีแฟนมันก็ประมาณนี้ครับเต้นกับท่านอธิบดีไม่ได้ ค่อยเป็นค่อยไปผมใช้คำนี้มาตลอดอย่าไปเร่งปฏิกิริยามันเวลาเราคบกับใครเนี่ยค่อยๆให้มันไปตามครรลองของมัน เชิญครับเชิญครับ
เอาเป็นไงบ้างคะคุณฟางตอนนี้
เหมือนเดิมครับ
เออ
6 ปีแล้วเนาะ
6 ปีครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เป็นไงบ้าง 6 ปีที่ผ่านมา
ตอนนี้เริ่ม
6 ปีที่ผ่านมาดีเหมือนเดิมครับ
เออ
แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
คือหวานขึ้นหวานตลอด
หวานเท่าเดิม
อืม
หลังๆก็เริ่มเห็นเราเต้นเราอะไรกับน้องตลอด
ใช่
อ่ะเขาบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นสาย
เลย
น่ารัก
เออเราเป็นสายแบ๊วอ่ะ
แบ๊ว เขาบอกว่าว่านสายแบ๊ว
เหรอ ก็บางทีบางเพลงมันง่ายแบบมันไม่ต้องทำอะไรเยอะก็พอไปได้ครับ
เออ
ใช่ครับ
เริ่มแบบมี battle กับน้องด้วย
เหรอฮะ
ช่วงหลังๆไงเราแบบเริ่มแบบเต้นด้วยกันอะไรอย่าง
มีถ่ายเล่นด้วยกัน
เหรอเหรอ
นี้ด้วยกันอย่างเงี้ย ใช่
อ๋อไม่รู้เลย
จากที่หลายๆคนแบบไม่ค่อยได้เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นซะสิ ไม่มีอะไรครับก็สนุกดีครับ
เออ
มันเป็นการเติมความหวานอะไรอย่างนี้
มันเป็นคลิปเฉยๆครับมันไม่ได้เราไม่ได้เติมความหวานด้วยการเต้นอยู่แล้วใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างหลายคนแซวว่าดูหวานมากคู่เรา
เป็นปกติหวานเป็นปกติครับ
คนชมแล้วมันเขินไหมครับ
ใช่ครับ
คนชมที่เราเห็นเขาเต้นแล้วมันเขินไหม
ไม่เขินคือผมก็ต้องบางทีบางคอนเสิร์ตสามแยกอะไรสี่แยกอย่างเงี้ยก็ต้องมีเต้นบ้างอยู่แล้วแต่อันนี้มันพอเป็น TikTok เป็นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องเต้นจริงจังอ่ะผิดได้ก็ทำสนุกดีครับ
อ่ะ อันนั้นเต้นกับเพื่อนเนี่ยเต้นกับแฟนนะ
มันก็มีไม่กี่คนที่เราจะเต้นด้วยใช่ไหมมีเพื่อนมีแฟนมันก็ประมาณนี้ครับใช่เต้นกับท่านอธิบดีไม่ได้
เออ
เออ แล้วอย่างจริงหลังๆว่าฟางนี่มีแบบว่าไปเที่ยวทะเลแต่ที่เราไปเม้นเปาอะไรอย่างเงี้ยนี่เราห่วงจริงปะคะ
อ่าใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ได้ห่วงอะไรครับปกติก็เขียนปกติครับ
เออ ไม่ค่อยอยากให้เขาใส่เลย
ใส่ไว้น่ะดีแล้วฮะใส่ไว้น่ะถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงอยากไม่อยากให้
ดีกว่าไม่ใส่
ครับ
ใส่บิกินี่
ใส่ไว้น่ะดีแล้วผมก็ไปเขียนไปแซวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แต่ไม่ถึงขั้นแบบ
อ่ะจริงเขาเซ็กซี่เราห่วงไหมอ่ะ
ไม่ห่วงอะไรก็มันเขา เซ็กซี่สุดของพี่ฟางก็จะประมาณนี้แหละมันแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรเกิดบูโบ
แสดงว่าเขามี limit ของเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนที่ทุกคนเข้าใจ
ถ้าเขามากกว่านี้ได้ไหมครับ
มันก็ต้องแล้วแต่เขาแหละครับใช่ครับมัน
เรามีช่วยดูชุดไหมคะ เขาจะไปเที่ยวเออแบบ
ผมเหรอ ช่วยดูชุด
เราใส่ชุดนี้ได้ไหมว่า
แบบว่าเออ
ชุดผมเองผมยังเลือกไม่ค่อยเป็นเลยผมจะเอาสายตาไหนไปช่วยเขาดูชุด
อะไร
ไม่เขามีบอกไหมว่าจะมีชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกหรอกครับคือก็ จะไปเที่ยวก็แล้วแต่เขาจัดกระเป๋าเองครับ
เรารอดูรูปอย่างเดียวกดไลค์อย่างเดียว
รอดูครับใช่ครับ
อะไรคนว่าเราห่วงไงเพราะเราเห็นว่าเบา
ไม่ อุ้ยเบาก็แบบเบา
เออ
แค่นั้นนะครับ
คือเบาไป
เบาไปเบาไป
เบาไปนะอะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยโอ้พูดอย่างจะไปอีกอย่างนึงอ่ะพวกเธอเนี่ย
เออ
เออ
อ่ะโอเคตอนนี้ก็หวานเนาะ
ก็
เหมือนเดิมเลยครับก็คือค่อยเป็นค่อยไปผมใช้คำนี้มาตลอดอย่าไปเร่งปฏิกิริยามันเวลาเราคบกับใครเนี่ยค่อยๆให้มันไปตามครรลองของมันครับ
ยังไม่มีแผน ยังไม่มีแผนอะไรแบบ ดำเนิน
ถ้ามีแล้วจะแจ้งให้ทราบ
แล้ววางแผนกันอะไรอย่างเงี้ย
6 ปีแล้วเรื่องแต่งงานมีคุยไปไหมคะ
สุดยอดเลย มันน่าจะต้องมีการสนทนาอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่า6 ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ได้น้อยมันคือเป็น กลางทางแล้วก็แต่ผมถึงบอกว่า โดยเฉพาะเรื่องชีวิตเรื่องการ step ของการไปเป็นคู่กันเนี่ย มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าไปเร่งปฏิกิริยามันก็เลยเมื่อพร้อมจริงๆมันพร้อมอยู่แหละคือมัน standby ไว้เมื่อไหร่ที่สัญญาณว่าต่างคนต่างพร้อมก็ไปก็แค่นั้น
สัญญาณมันเริ่มเห็นแววไหมคะ
ผมว่ามันคือเวลาเราคบกันไปอะครับคนเราคบกันเนี่ย มันต้องศึกษากันตลอดเวลาแม้กระทั่งจะเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของผมเองเนี่ย ทุกวันนี้คบกันมา40-50 ปีเขายังต้องมีอะไรต้องปรับกันอยู่เลยฉะนั้น6 ปีนี้ก็เป็นปีแบบเป็นเด็กๆเด็กๆมันต้องค่อยๆไปค่อยดันไปผู้ใหญ่มีถามไหมไม่ถามหรอกครับก็เป็นเรื่องของคนสองคนคุยกันนะครับอย่าไปเร่งปฏิกิริยา
อ่าไม่เร่งครับ
ใช่ อย่าไปเร่งอย่าไปเร่ง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ้ามีแล้วจะแจ้งให้ทราบ
โอเค
จะไปเชิญด้วยตนเอง
ได้เลย
อาจจะรอวันนั้น
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะเข้าอินเสิร์ตหน่อย
ยินดีมากครับ